ไม่ใช่
I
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 คนนี้ใคร
I
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใคร ใคร
เน่
จ้า
เน่
จ๋า
เน่ดึง
ยึงยึงยึง บัวบัว รักแนทไหม รักแนทไหม
นี่
รักแนทไหม รักแนทไหมเนี่ย หืม รักแนทไหม
เน่โน
รักไหม
โน
รักแนทไหม รักแนทไหม
โนโนโน
รักแนทไหม
โนโน
บัวบัว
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 บัว
บัวบัว
บัวบัว
รักแนทไหม
บัวบัว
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 รักแนทไหม
บัวบัว
รักไหม